เนี่ยนะครับ โชเฟอร์น่าจะหลอนนะครับ ตอนนี้ครับเราขี่รถเข้ามาข้างๆตึกบัญชีครับข้างๆตึกบัญชีนะครับอยู่บริเวณตอนนี้ครับกำลังจะถึงหลังตึก RN นะครับแล้วก็หลังตึกมนุษยศาสตร์ส่วนตรงนี้นะฮะก็ เป็นตึกบัญชีนะครับแล้วก็ตึกศิลปกรรมครับ ก็ ขี่รถไปเรื่อยครับวันนี้เรากลัวจะหัวแตกอยู่นะครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีไฟส่องสว่างรอบตัวมอนะครับทั้งมอเก่าแล้วก็มอใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเราจะไปไหนกันนะฮะตอนนี้นะฮะผมพูดนะฮะไม่ใช่อะไรครับผมดูในอันบ่อยนะฮะบักอันกาฬสินธุ์ครับบักยางตลาดใหญ่นะฮะเนี่ยนะฮะเราอยู่บริเวณตึกวิทยาลัยการเมืองการปกครองครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับก็เดินทางไปเรื่อยครับตรงบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณไฟผีสิงนะครับของวิทยาลัยการเมืองการปกครองครับแล้วก็เป็นไฟหลอนครับไฟหลอนตรงหน้าป้ายก็เป็นป้ายโคแพคครับตรงนี้โอ้สวยมากเลยนะครับ เป็นวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ครับเราก็กำลังจะขี่รถไปเรื่อยครับกับ นี่ครับ ตะกรวดครับผมตะกรวดนะฮะบรรยากาศก็ถือว่าไม่ร้อนไม่หนาวนะครับเนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นช่วงสอบนะครับหลายคนก็อาจจะอ่านหนังสือสอบเหมือนผมเช่นกันนะครับผมตอนนี้ผมก็อ่านภาษาสเปนนะครับเพื่อที่จะไปสอบก็ภาษาอิตาลีนะฮะแล้วก็ยังมีภาษาเยอรมันนะฮะที่ผมต้องอ่านไปสอบตอนนี้เรามาถึง ตึกคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรนะฮะ ก็กำลังจะเดินทางไปยังฝั่งท่าคอนยางนะครับตอนนี้นะฮะทรงผมผมนี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับทรงผม ก็มีไฟส่องสว่างนะครับทั่วทั้งมหาวิทยาลัยและก็ชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของคำเรียแล้วก็ทางฝั่งของท่าคอนยางครับตอนนี้ไปเรื่อยครับไปเรื่อยมืดๆครับตอนนี้ โอ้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 เราก็ได้เลี้ยวรถเข้ามาที่ตลาดเอ็กซ์โปนะฮะ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ บอกบอสหลอนนะครับวันนี้ครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งท่าคอนยางครับกับนี่ฮะตะกรวดครับปากแตกครับวันนั้นโดนต่อยครับผมโดนต่อยที่งานกาชาดนะฮะตอนนี้เราก็อยู่บริเวณตลาดโต้รุ่งนะครับแล้วก็เนี้ยรองบอสครับก็ได้กะเพราอะไรนะกะเพราเนื้อ นะฮะเนื่องจากรองบอสเนี่ยเป็นอิสลามนะฮะเป็นอิสลามนะพอดีรับประทานหมูไม่ได้นะฮะส่วนผมก็เป็นชาวพุทธนะฮะก็สั่ง ซีอิ๊วเนื่องจากผมกินข้าวไปแล้วผมก็เลยอยากกิน เส้นนี่เหมือนมันคล้ายๆเส้นใหญ่นะฮะแล้วเราก็จะกลับไปที่ห้องพักพลังสังคมเหมือนเดิมครับไปอ่านหนังสือนะครับไปก็ทำอะไรไปเรื่อยครับตอนนี้ก็เนี่ยนั่งรอครับ ไปเรื่อยครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้แนวกินแล้วแนวกินนะครับแนวกินผมเป็นลูกศิษย์ของอันกาฬสินธุ์ครับผมได้อันนี้ฮะผัดซีอิ๊วครับกับรองบอสได้กะเพราเนื้อนะฮะเพราะว่ามันเป็นเกฮะมันเป็นเกนะฮะเกนครนายกครับอันนี้ฮะแล้วก็มีผ้าห่มฮะเป็นผ้าห่มโปโอครับ กลิ่นเหมือนหมีเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางเดี๋ยวผมพูดไม่เสร็จนะฮะเมื่อกี้ที่บอสมันซื้อกะเพราเนื้อนะครับ เพราะว่ามันอ่ะเป็นอิสลามฮะเป็นอิสลาม อิสลามเขาว่ายังไงฮะสวัสดี
สลามอะลัยกุม
อิสลามอะลัยกุมนะฮะผมพ่อมิงกระบานะฮะตามภาษาบ้านผมเองนะตอนนี้เราก็จะกลับไปที่กองกิจการนิสิตครับบรรยากาศตรง ภาควันยางฮะตอนนี้ฮะเวลาเที่ยงคืนครับ คนขับรถก็น่าจะเป็นบ้านิดนึงนะฮะ ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่บริเวณตึกพลาซ่านะครับ บริเวณตรงหน้าหอในนะครับหอพักเชียงยืนนะครับ เรากำลังจะ ไปที่ห้องพักครับ เรากำลังจะเดินไปที่โอ้ยเดินมาทันเรากำลังจะขับรถไปที่ห้องพักครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณหอในครับทุกจะไปที่กองกิจการนิสิตครับ ตอนนี้นะฮะก็มีหมาหน่อยหมาหอนนะฮะตอนกลางคืนกลางค่ำคืนนะฮะ ก็ยืนอยู่ไม่รู้ว่ายืนทำอะไรครับ ชีวิตเกิดมานะครับทรงผมผมก็แปลกใหม่นะครับแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี ก็พอมีคนอ่านหนังสืออยู่นะครับ เนี่ยนะครับ โซเฟอร์น่าจะหลอนนะผม โอ้ลื่นฮะ โอ้ เจ็บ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  เกือบได้ไปสวรรค์นะเมื่อกี้ โอ้โหเกือบได้ไปสวรรค์นะเกือบได้ไปสวรรค์นะครับเมื่อกี้นั่นแหละครับ ผมว่าแล้วมันทำอะไรของมันไม่รู้นะอ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงกองกิจการนิสิตแล้วนะครับ เมื่อกี้นะโอ้โหเกือบได้ไปสวรรค์ครับ เกือบได้ไปสวรรค์ครับ ไม่รู้โซเฟอร์นี่ขับรถเป็นไงนะฮะอยากจะขับลงไปก็ขับนะฮะไม่รู้ว่าเปียกมันจืดมันหมื่นครับเมื่อกี้มันหมื่นนะฮะเราก็มาที่ห้องกลุ่มนิสิตของเราครับเนี่ยครับ แป๋ว ครับ ก็เมื่อกี้นะฮะหลังจากที่เรา นั้นมาฮะเกือบน็อกครับเมื่อกี้เกือบน็อกอาการนะฮะ โอ้โหเอาซะผมเจ็บเลยนะครับ ก็คงจะ เนี่ยฮะโอ้ไม่รู้มันขับลงไปทำไมครับเมื่อกี้นี่ฮะเราก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อ่านหนังสือไปนะครับพรุ่งนี้เรามีสอบครับ